ประเด็นร้อนจับตามองอั้ม อธิชาติและนัท มีเรียความสัมพันธ์สะบั้นแล้วหรือไม่หลังข่าวลือเตียงหักออกมาทุกวันประเด็นร้อนคงหนีไม่พ้นเรื่องของอั้ม อธิชาติและนัท มีเรียครับความสัมพันธ์สะบั้นแล้วหรือไม่หรือมีข่าวลือดาราอักษรย่อสอแววเตียงหักพระเอกตัวท็อปนอกใจภรรยานักร้องสาวดังยุค เก้าสิบ พอไปติดสาวคนใหม่ทำคนแห่โยงมาที่คู่นี้อย่างจังด้านฝ่ายหญิงเองหลังจากที่เริ่มมีข่าวลือหนาหูเรื่อยๆขึ้นมาทุกวันก็มีการอัปเดตความเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวอยู่เรื่อยๆซึ่งแต่ละโพสต์นั้นก็ดูเศร้าแปลกๆไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ภาพตัวเลขสื่อถึงการวิ่งไล่ตามการเริ่มต้นใหม่การโพสต์ภาพขาวดำหรือแม้แต่แคปชั่นเศร้าๆอีกมากมายเช่นกันและหลายคนนะครับก็โยงไปถึงตอนที่สาวนัทนั้นเดินทางไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นโดยไม่มีสามีหนุ่มก่อนจะกลับมาอย่างประเทศไทยและไปทำบุญที่เชียงใหม่อีกฝ่ายหนึ่งของฝ่ายชายนั้นก็ไปทำบุญเหมือนกันแต่กลับแยกกันทำคนละวัดก็ยิ่งทำให้หลายคนนั้นสงสัยถึงความสัมพันธ์ของคู่นี้มากขึ้นเรื่อยๆทุกทีทุกทีท่ามกลางบรรดาข่าวลือที่ถูกพูดถึงเป็นวงกว้างนั้นครับช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาด้านพิธีกรคนสนิทของอั้ม อธิชาติอย่างมดดำคชาภานั้นก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ว่าก็คงงอนๆกันแหละแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นเลิกลาแต่มดดำนั้นก็ยังทิ้งคำพูดปริศนาไว้ครับว่าเขาไม่ได้บอกว่ารักกันเขาแค่บอกว่าเขายังไม่ได้เลิกกันหรือถ้าจะให้พูดภาษาชาวบ้านชาวบ้านเขายังไม่ได้ไปจดทะเบียนหย่ากันซึ่งประเด็นนี้เองครับที่มดดำพูดนั้นก็ได้จุดประเด็นร้อนขึ้นมาทันทีกับคำพูดที่สื่อไปในทางคลุมเครือยิ่งทำให้บรรดาชาวเน็ตทั่วบ้านทั่วเมืองนั้นอยากจะรู้ว่าข่าวลือนี้เป็นจริงไหมส่วนมดดำก็ยังได้เผยต่อว่าสถานการณ์เขาดีขึ้นหรือยังเจ้าตัวนั้นก็ตอบไม่ได้เพราะยังไม่ได้เจอทั้งสองคนและก็ต้องรอให้ทั้งคู่ออกมาพูดกันเองดีกว่าอย่างนี้ก็คงต้องรอการแถลงข่าวใหญ่ออกงานอีเวนต์ของนัท มีเรียครับวันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้พร้อมตอบทุกเรื่องทุกประเด็น